Quebra tudo.
ชุดนี้ชุด AQ ฮะ HD ฮะแต่ HD หมดนะครับ12นิ้วครับหมดมาประมาณใกล้ๆวันที่20นะฮะ อันนี้เอาตัว12นิ้ว Pro SQL ฮะ180x2ฮะคูณ20มิลนะฮะ2 ก้อนลงได้แค่นี้นะฮะ
Os melhores sempre buscam
กระหึ่มแน่นอนฮะประตูหน้า8ฮะกระจังหน้า8นะฮะ
DJ César.
ใต้เบาะเป็นคาร์ดี AQ ฮะ4 Channel ปี AQ 730ตัวนี้เป็น ตระกูล 88D นะครับ ชัดเจน
Poli Iluminações.
สักครู่ครับสักครู่
DJ César, qualidade e competência de quem sabe fazer o melhor.
ดันให้ไกลให้ไปให้สุดนะฮะ ที่สุดตู้หลังเบาะนะครับที่นี่นะครับของดาวก้าโชว์ฮะ50 100 เมตรสบายๆนะฮะ ต้องแบบนี้ฮะ <laughs> เนี่ยเจ้าของครับสุดนะครับ
เสียงดังฟังชัด
ชัดไหม AQ ครับตัวเล็กบอกแล้วถ้าฝ่ามือ มันดีกว่าไอตัวละ1,800 1,900ที่ขายกันโมไม่โม อันนี้ AQ ดีกว่าคนละเรื่อง ชัดเจนไม่พลาด
Quebra.
แต่ถ้ามันพลาดคือ power ไม่พอ คือว่ากำลังวัด power ไม่พอกับกลางมันเลยแซ่อัดแล้วพลาด อันนี้อัดไปพลาดอัดแล้วขาดเลย
Os melhores sempre buscam o melhor. DJ César.
ใช้ได้
สุด
ระยะเนี้ย สุด
ๆ มันไม่ใช่แค่นี้ไง มันไปเป็น100 เมตรนะมันสุดแล้ว ได้แค่นี้
Pompeia Condutores.
ถ้ามีซอยไปอัดให้สุดซอยนะ <laughs> โอ้โห อันนี้ที่โล่งนะครับ แต่ถ้าแถวหมู่บ้านแถวที่ชุมชนโอ้สุดยอดกว่านี้เยอะ ถ้าเปิดใต้คอนโดใต้ตึกใต้โดมสุดยอดกว่านี้เยอะเขาบอก ดังนั้นเวลา test เครื่องเสียงต้อง test กลางแจ้ง ลูกค้าบางคนทำไป test ใต้ตึกไงมันก็ดังไงพอออกมานอกตึกหาย <laughs> อยากรู้ครับ เอาหูฟังดีๆเสียบเลยครับ หรือว่าเปิดใส่ลำโพงคอมที่มีเบสนะฮะ